คุณผู้ชมครับพามาติดตามกรณีนี้กันหน่อยนะครับใครที่เข้าไปใน YouTube หรือ TikTok นี่นะครับแล้วก็เคยรับชมรับฟังเรื่องของการเล่าประสบการณ์เวลาที่เขาอยู่ในเรือนจำหรือว่าติดคุกมานี่นะครับน่าจะเคยผ่านหูผ่านตาสำหรับนักโทษรายนี้นั่นก็คือเหม่งปากดำหรือนายพานุวัฒน์สิริชัยนั่นเองครับล่าสุดเหม่งปากดำนี่นะครับได้มีการไปชักชวนประชาชนนะครับเข้าเล่นพนันออนไลน์ด้วยการแปะลิงก์ลงในสตอรี่ของเขาแน่นอนมันมีความผิดตามกฎหมายนี่นะครับมีมากกว่า สิบ เว็บไซต์ด้วยกันล่าสุดทางตำรวจไซเบอร์นะครับได้มีการเปิดแผนปฏิบัติการสยบปากดำล็อกตัวยูทูบเบอร์คนดังรายนี้ซึ่งถือว่าเป็นขวัญใจของวัยรุ่นเจ้าของยอดวิว YouTube มากกว่า ห้า ล้านวิวเลยทีเดียวครับ จริงๆใน YouTube เนี่ยมันจะมีช่องหรือว่า Channel ของเขารวมไปถึง Channel อื่นๆด้วยนะครับที่เชิญเหม่งปากดำไปสัมภาษณ์พูดคุยแล้วก็เล่าชีวิตหรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาซึ่งเหม่งปากดำคนนี้เนี่ยนะครับก็เคยติดคุกมาแล้วมากกว่า สิบ ปีเขาก็จะมีการเล่าประสบการณ์เวลาที่เขาเนี่ยติดคุกอยู่นั่นเองครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งหรือตำรวจไซเบอร์เปิดแผนปฏิบัติการสยบปากดำทำการสืบสวนในทุกมิตินะครับเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จับกุมนายพานุวัฒน์สิริชัยฉายาก็คือเหม่งปากดำความผิดฐานมาตรา สิบสอง ผู้ใดจัดให้มีการเล่นหรือโฆษณาชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ประชาชนเล่นการพนันตามพรบการพนันพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คือต้องบอกว่าพรบการพนันฉบับดังกล่าวใช้มาอย่างยาวนานเลยทีเดียวครับ การจับกุมในครั้งนี้ชุดสืบสวนทราบว่าเหม่งปากดำมีพฤติการโฆษณาชักชวนให้พี่น้องประชาชนรวมไปถึงเด็กเยาวชนและผู้หลงผิดเข้าเล่นการพนันผ่านเว็บไซต์พนันออนไลน์มากกว่า สิบ เว็บไซต์นะครับประกอบกับนโยบายของตำรวจไซเบอร์ที่มุ่งเน้นการปราบปรามจับกุมบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมซึ่งมีอิทธิพลต่อจิตใจของพี่น้องประชาชนและเหม่งปากดำนี่นะครับก็ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงแต่ก็มีพฤติการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีและกระทำความผิดต่อกฎหมายอย่างชัดเจนนั่นเองครับ โดยเหม่งปากดำนะครับมีพฤติการโฆษณาให้เข้าเล่นการพนันด้วยวิธีการลงสตอรี่ในเพจบัญชี Facebook นะครับชื่อว่าเหม่งปากดำ Channel พร้อมกับมีการแปะลิงก์เว็บพนันออนไลน์และ ไอ ดี นะครับของเว็บพนันออนไลน์ต่อมาทางพนักงานสอบสวนได้มีการประสานไปยังนายเหม่งให้มารับทราบข้อกล่าวหาต่อพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกนั่นเองครับ เบื้องต้นเหม่งปากดำให้การรับสารภาพว่าได้กระทำความผิดดังกล่าวจริงโดยแจ้งว่าหลังจากตนเนี่ยได้พ้นโทษจากเรือนจำซึ่งเคยถูกดำเนินคดีพิพากษาจำคุกมากกว่า สิบ ปีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผันตัวมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายเล่าประสบการณ์ภายในเรือนจำมีคนติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนและหลังจากนั้นนะครับก็มีเอเย่นเว็บพนันเข้ามาติดต่อให้ตนเนี่ยโฆษณาเว็บไซต์จำนวนมากเพื่อที่จะชักชวนให้ผู้คนเข้ามาเล่นพนันออนไลน์ซึ่งตนก็คือเหม่งปากดำเนี่ยก็รับจ้างโฆษณาเว็บพนันเป็นรายวันเลยทีเดียวครับ เบื้องต้นนะครับทางพนักงานสอบสวนทำการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับเนี่ยฮะก็เป็นความผิดที่ชัดเจนหลายคนเนี่ยก็นะครับพอออกจากคุกมานะครับแล้วก็ลักษณะนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นขวัญใจวัยรุ่นแล้วก็บรรดาเว็บพนันต่างๆก็มักที่จะมาชักชวน
อืม
ชักชวนให้ช่วยโฆษณาหน่อยก็จะมีค่าตอบแทนให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเบ่งปากดำเองเนี่ยก็มีการโฆษณาให้ผู้คนเนี่ยเข้าเล่นการพนันออนไลน์นั่นเองครับ
เว็บพนันเนี่ยเราต้องต้องบอกว่ามันได้เงินง่ายนะครับมันได้เงินง่าย
อืม ครับครับ
ดีกว่าที่เราจะไปทำงานรับจ้าง หรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่มันเหนื่อยแต่เอาจริงแล้ว
อืมเลยเรา เรียบร้อย
มันไม่คุ้ม มันได้ไม่คุ้มเสียนะครับเพราะสักวันหนึ่งเนี่ย การโปรโมทอย่างเงี้ยมันมันเป็นตัวตนเรารูปมันก็บอกชัดเจนอยู่ว่าเป็นเรา สักวันหนึ่งเราลบร้อยครั้งไม่ชนะร้อยครั้งพี่สักวันหนึ่งเราก็ต้องถูกจับ ถูกดำเนินคดี แล้วก็อยากจะบอกว่าบอกน้องๆพี่น้องทุกคนนะครับก็ครั้งนี้ผมก็สำนึกแล้วนะครับผมก็จะไม่ทำแล้วนะครับรับปากโอ้ยพี่ก็จะไม่ทำแล้วแล้วก็อยากจะบอกน้องๆนะรุ่นหลังเยาวชนนะครับที่ว่า ยังเล่นเกมออนไลน์พวกนี้อยู่
อืม
เลิกเถอะเพราะว่าการพนันทุกอย่างมันมันมันมีไม่จริง ถ้ามีก็หลอก ถ้ามีก็เขาก็จะ มีอุบายมาเชิญนู่นเชิญนี่ให้เราเข้าไปฝากบางครั้งก็ถอนเงินไม่ได้มั่งโดนหลอกปิดเว็บไป มันก็เสียหายหลายอย่างนะครับเพราะชีวิตครอบครัวผมก็ เกือบพังเพราะเรื่องนี้เกือบพังเพราะการพนันมามาหลายรอบมากนะครับ
อืม
เอา
ผมก็อยากจะบอกว่า
เอาให้ทันสมัยหน่อยบอกคำฝากจากบอสเหม่ง
คำฝาก <laughs> ก็อยากจะบอกนะครับพี่น้องทุกคนก็ขอโทษมาด้วยที่นี้ด้วยนะครับที่ว่า
อ่าเอาบอส
เคยทำผิดไปนะครับต้องขอโทษพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่า เสียใจกับเรื่องนี้แล้วก็จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับจากบอสเมก
อืม